สวัสดีครับผม มาเจอกันอีกครั้งนะครับใน EP ที่ 4 นะครับ 2563 นะครับผม เป็นรังที่เอาจริงๆเป็นรังที่ 5 นะครับรังที่ 4 มันแตกครับกล่องแตก อันนี้ก็เป็นผึ้งอ่อนนะครับ รังที่ 4 นะครับ เป็นผึ้งอ่อนครับ อายุได้ก็ประมาณสัก 15 วันครับ 20 วันครับ เต็มที่ครับ ฮะ ก็รังไม่ใหญ่มากครับแต่น้ำหวานเยอะครับ
โอ้ยังจับปลาโน่มาอยู่
นะครับรังนี้ก็น้ำหวานสวยนะครับ
หวานเต็มเลย
น้ำหวานสวยมากครับผม อันนี้ครับเป็นน้ำหวานนะครับ ก็หลายขวดอยู่ครับ ในกระมังก็ประมาณ10 กว่าขวดนะครับ อันนี้น้ำหวานสวยมากครับผม อันนี้สวยมากครับน้ำหวานครับดูครับปิดตาครับ เป็นผึ้งเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับเลี้ยงในป่าทุเรียนครับ ในสวนทุเรียนครับนี่ครับ พอติดลำห้วยนะครับ ก็ในพื้นที่ ร่มๆครับใต้ร่มไม้ ใครสนใจจะเลี้ยง หรือสงสัยอะไรก็โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิปครับID Line ก็ทิ้งไว้ด้านล่างคลิปเรียบร้อยนะครับ จะติดต่อสอบถามสงสัยเรื่องอะไรครับสอบถามได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับไม่คิดเงินไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับมีเท่าค่าโทรศัพท์ครับที่โทรมาหาผมครับ ถ้าผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับเองก็ได้ครับไม่เป็นไรครับผมเสียเอง เนี่ยครับก็เป็นรังเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ กล่องก็บ้านๆครับนี่ครับสวยครับน้ำหวาน นี่กล่องบ้านๆครับ กล่องไม้ธรรมดาครับไม่ได้ตีโคนไม่ได้อะไรทั้งสิ้นครับ มันมาเกาะที่ฝาด้านบนเองครับ อันนี้เป็นตัวอ่อนผึ้งนะครับแต่ตัวอ่อนไม่ค่อยมีครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป เคี่ยวทำเป็น ไว้ทาฝากล่องครับเพื่อล่อผึ้งครับ เคี่ยวเอาขี้ผึ้งนะครับ เอาเกสรมัน นี่ครับเป็นเกสรแบบนี้ครับ นี่ครับเกสรมัน อันนี้คือเกสรผึ้ง เมื่อกี้กล่องมันแตกนะครับ ไอ้รังเมื่อกี้ กล่องมันล้ม ก็เลยตัวมันติดมาเยอะหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปคัดตัวออกอีกครั้งหนึ่ง ตัวแก่ พอดีไปจับปุ๊บกล่องมันล้มพอดีเลย มันปลวกมันกินขากล่อง กินเสากล่อง นี่ครับ เสากล่องก็เป็นไม้ธรรมดาครับปัก แล้วก็เอาผ้ามาพันไว้แล้วก็เอาน้ำมันเครื่องราดที่ผ้าครับ อย่าให้มดมันขึ้น มดแดงเนี่ยตัวดีเลยครับ ถ้ามดแดงอยู่ในกล่องเมื่อไหร่ครับผึ้งไม่อยู่แน่นอนครับ ในกล่องก็ระวังพวกจิ้งจกแมลงสาบพวกนี้ครับ มันจะไม่ถูกกับผึ้ง ผึ้งจะไม่ถูกกับพวกเนี้ย เนี่ยครับ น้ำผึ้งเต็มเลย ถ้าพวกนี้อยู่มันก็จะไม่เข้าอยู่ครับ ถ้ายิ่งมดแดงอยู่เนี่ย ถ้ามันอยู่แล้วมันจะทิ้งรังเลยนะครับ มันจะไม่เข้าอยู่เด็ดขาด โดนครับ โดนครับ เป็นเรื่องธรรมชาติครับ จับผึ้งมันต้องโดนครับ ถ้าไม่โดนไม่ใช่ครับ โดนก็เจ็บนะครับ แต่ มันไม่แพ้เยอะครับ เจ็บแค่แป๊บเดียวมันก็หาย โดนอีกแล้วครับ โดนอีก นะครับ ใครสงสัยอะไรก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ล่างคลิปครับ ID Line ก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เนี่ยครับ น้ำผึ้งสวยมากครับ รังนี้ อยู่ประมาณสัก7 ขวด 8 ขวดได้ครับ ขอโทษนะ ขอโทษด้วยนะครับ มือมันอาจจะสั่นไปหน่อยครับ แล้วก็ฝากไว้อีกอย่างนะครับ เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับผม เป็นความเสี่ยงสูงนะครับ โดนแน่ครับ ถ้าเด็กๆทำครับ ห้ามลอกเลียนแบบครับ ไม่ต้องขอคำปรึกษาจากคนโตด้วยนะครับ คนใหญ่ด้วยนะครับ เพราะมัน ทำไม่ได้นะครับ เด็กๆ <laughs> อันตรายครับ อันตราย นี่ครับ น้ำผึ้งแท้ 100% ครับ ถ้าไม่แท้ให้เตะหน้าคนจับเลยครับ คนจับหัวเราะเลย ทำไมไม่ให้เตะหน้ามึง ให้เตะหน้ากูทำไม <laughs> นะครับ พูดไปพ่อก็ขอโทษไว้หน้าที่นี้ด้วยนะครับ เล่นบ้างขำบ้างครับ ไม่ต้องเครียด
ตัวนิดเดียวเองเหรอ ไปชิมดูนะจ๊ะ
นี่ สวยงามครับ ดูครับ ระวังครับ ปีที่แล้วก็รวมๆก็ ถ้ารวมทั้งหมดก็ประมาณร้อยกว่าขวดครับ ปีนี้ก็ น่าจะได้ครับ ปีนี้ไม่ได้แต่งกล่องไม่ได้อะไรด้วยครับ ธรรมชาติจริงๆปีนี้ ปีที่แล้วยังมีแต่งกล่อง กล่องที่ว่ามันผุเอาก็เอามาแต่งไงแบบนี้ครับ แต่ปีนี้ไม่ได้ทำเลย ตัวอ่อนแค่นิดเดียวนะครับ ชั้นหนึ่ง ที่เหลือก็เป็นตัวผึ้งล้วนๆ เนี่ยครับ น้ำผึ้งรังนี้สวยมากครับ อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งอ่อนนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 15-20 วันครับ ไม่ถึงเดือนครับ แต่ขยันมาก มันอยู่ที่ว่ารังไหนขยันไม่ขยันด้วยครับนั่นๆ เล่นเละเลยครับชั้นนี้ รังวันไว้มันก็ได้ รังนู้น เหลือไว้ชั้นนึงนะครับ เอาไว้ให้มันทำต่อครับ รังนี้เละเลย กล่องก็กล่องบ้านๆนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดฝากล่อง แล้วก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้าครับ ผม EP ที่ 5 EP หน้าครับ เดี๋ยวเราปิดฝากล่อง แล้วเราก็ ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม
ปัด
เราควรจะ bye bye ปิดคลิปหนึ่ง ไม่อันเลยลูก ไปแล้วครับไปแล้วครับ <laughs> โอเคครับขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม